รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่ารู้เรื่องยา
กับนักศึกษาพี่โดนค่ะ
ดิฉันแม็กกี้ค่ะ
ดิฉันป๊อปปี้ค่ะ
เรื่องที่น่าสนใจที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ปกติใกล้ตัวเรามากๆเลย ไม่ทราบว่าเวลาคุณป๊อปปี้เนี่ยปวดหัวขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณป๊อปปี้จะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ก็คงจะหายาพาราทานแล้วก็คงนอนพักคงประมาณเนี้ยแหละค่ะ
แล้วคุณป๊อปปี้เนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับยาพารามากน้อยแค่ไหน
ก็ยาพาราก็คือเป็นยาแก้ปวด แล้วก็ห้ามทานเวลาท้องว่าง ก็คงประมาณเนี้ยแหละมั้งคะ
เนี่ยแหละค่ะคือประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ว่าการทานยาพาราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีข้อดีหรือยังไงนะคะมีมันจะมีข้อเสียบ้างอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะเนี่ยตายแล้วคือไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับความนี้มาก่อนใช่
ที่เพิ่มเติมเลยใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการยาพาการทานยาพาราที่ผิดกฎหมาย
ชีวิตแค่โดนทำร้าย แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายเตือนตัวเองว่าถึงยังไงฉันยังต้องอยู่
ขอเถอะ
Oh, oh ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ ไม่อยากได้แต่ฝันหวานให้มันเป็นจริงได้ไหมแค่เพียงเธอยอมเห็นใจ รับฉันพิจารณารักเธอตั้งแต่แรกพบ
อืมดิฉันเคยทำตามตัวอย่างในคลิปด้วยนะคะเนี่ยไม่ทราบมาก่อนเลยอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยชอบมองข้ามกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีอันตรายก็เลยไม่ศึกษาข้อมูลการใช้ให้ดีซะก่อน
แล้วอันตรายเนี่ยมันอันตรายมากไหมคะ
จากที่ได้รวบรวมข้อมูลมานะคะ ส่วนมากก็จะมีผลต่อตับอะค่ะ
อ๋อก็คือเป็นอย่างเช่นการทายาซ้ำซ้อนเนี่ยก็จะเกิดพิษไปสะสมที่ตับประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วอะค่ะ เราก็ไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะ
ค่ะสำหรับข้อแนะนำสำหรับการใช้พาราเซตามอลนะคะที่ทุกคนควรทราบก็มีดังนี้ค่ะ
ก็ใช้เมื่อมีอาการนะคะ หากลืมรับประทานยาตามเวลาให้รับประทานทันทีที่นึกได้นะคะ แต่ถ้านึกได้ใกล้เคียงกับเวลาที่ต้องรับประทานยาในเวลาต่อไปให้รับประทานขนาดปกติในเวลาถัดไปเลยค่ะ ต้องไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มขนาดยาเป็นสองเท่านะคะ แล้วก็หยุดใช้ยาเมื่อไม่มีอาการแล้วค่ะ ควรเก็บยาให้พ้นมือเด็กแล้วก็ไม่ ต้องโดนความร้อนโดยตรงนะคะ
ค่ะต่อไปก็คือไม่ควรเก็บยาในที่ที่มีความชื้นแล้วก็ยาชนิดน้ำเนี่ยควรเก็บไว้ในตู้เย็น แล้วก็ไม่ควรซื้อยาเก็บไว้จำนวนมากเพราะยาเม็ดจะมีอายุไม่เกินห้าปีหลังวันผลิตส่วนยาน้ำสำหรับเด็กอายุไม่เกินสามปีหากเปิดขวดแล้วก็ไม่ควรเก็บไว้นานเกินหกเดือนค่ะ ถ้ายามีสีกลิ่นรสเปลี่ยนไปก่อนวันหมดอายุเนี่ยก็ควรทิ้งไปเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแค่ยาพาราที่เป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยจะส่งผลอันตรายต่อเราโดยที่เราไม่รู้ตัวได้มากมายขนาดนี้
ใช่แล้วล่ะค่ะดิฉันก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
สุดท้ายแล้วนะคะการทำตัวเองให้มีสุขภาพดีการออกกำลังกายการทานอาหารที่มีประโยชน์ก็ยังถือว่าเป็นการรักษาโรคที่ดีที่สุดอยู่ดีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ การทานยาเป็นการรักษาโรคที่ปลายเหตุนะคะ ยังไงดิฉันก็ขอฝากประเด็นนี้ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน
เราพบกันใหม่กับรายการรอบรู้เรื่องยา
กับ กับนักศึกษามหิดล
สวัสดีค่ะ